สวัสดีตอนบ่ายนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึงเวลาบ่ายแล้วยายน้อยก็ขึ้นไปบ้านแล้วก็ลงมาใหม่จ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มมีเมฆเป็นส่วนหลายแล้วพี่น้องจ้า มีเมฆเป็นส่วนมาก แต่ว่า มีเมฆก็มีลมล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีฝนดอกมั้งเบิ่งทรง จักสิไปตกอยู่ไสดอกพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ยายน้อยก็อยู่บริเวณนี้ละบ่ทันได้ไปไสไกลดอก วนๆเวียนๆอยู่เนี่ยก็มีแต่ปลา ได้ปลาก็ถามว่าได้หลายไปก็ได้อยู่จ้าปลาก็ได้มีแต่ปลานิลน้อยพอได้แล้วแลง ปลานิล7 เซนนี่ล่ะ ถืกแน่อยู่จ้ามื้อนี้ก็ได้ก็บ่ถึงได้หลายดอก ก็พอสิได้กินอยู่ ก็ออกมาหากินไปตามวิถีแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด บรรยากาศมันเขาเหมือนจะ ฝนทิ่มช่วงนี้ละ แต่ก็ ต้องหากันแล้วพี่น้อง เพราะช่วงนี้ อิหยังอิหยังก็ รู้สึกว่าจะได้ใช้ทุน ผู้จัดการก็ไปขายหญ้าก็ใช้ทุน ตอนนี้ทุนก็เริ่มจะร่อยหรอ ก็จะมากินแต่ทุนเจ้าก็จะเบิด ก็ต้องหากินอันใหม่ไปละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็มีแต่เมฆนะคะเนี่ยเมฆดำเป็นกุ้มเป็นกุ้มอยู่จ้ะ แต่ก็บ่รู้ว่าจะตกบ่ตก เครื่องบิน แต่คือบินต่ำแท้ อันนี้ตัวเขาเอิ้นว่าเร็วกว่าเสียงอะ ตัวไปฮอดพุ่นละเสียงยังอยู่พี่ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเมฆๆแล้วก็มีแต่ลมพี่น้องจ๋าบ่มีฝนให้จักเที่ย ฝนก็ตกมาพอ บ่ได้เป็นอิหยังญ้อนดอกฝนตกก็ได้โอ้ยมองนั่นก็สุมไฟอะไรวะทำไมควันจังเลย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศหน้าน้ำก็ลมแผ่วๆเมื่อกี้ลมแฮงนะคะตอนนี้เริ่มแผ่วอีกแล้วลมอะ ไปจ้าเดี๋ยวยายน้อยสิไปยกให้เบิ่งจ้ะจะมีตัวหลงเหลืออีกบ่ จะมีตัวหรือเปล่าเรามาลุ้นนำกันนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวยายน้อยสิพาเบิ่ง ก่อนมันสิมีโตมีตนให้ได้ลุ้นบ่ ส่วนมากก็เป็นปลานิลน้อยละค่ะเพื่อนๆจ้ากะ มายกก็พอได้กินไปละ เอาเห็นบ่คะ เห็นอยู่ดอกติ ไปะ ยายน้อยไปยกเบิ่งก่อนเด้อเพื่อนเอ้ย มีตัวบ่ โอ้ ของทุกวันมาจังซี่ ตัวให้ได้รุ่นบ่ เอ้ย โอ้ โอ้ ตัวเดียวโดดๆ โดดลงๆ ปลานิลน้อยเด้อ บ่แม่นปลานิลใหญ่ ตัวเดียวโดดๆ นี่ละ โดดดองๆ ดองแดงอยู่นี่ เบิ่ง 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 หยับนี่ไปจักหน่อย ล่มบ่นะ เป็นตะล่มแท้ มาตักก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตกลงแท้ๆ ตัวนี้ <laughs> ปลานิลน้อย ตกน้ำซะละ เบิ่งเนี่ย ก็เบิ่งตัวปลาเนี่ยพี่น้อง แนมจนบ่เห็น อ่ะ ส่ำนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บโทรศัพท์ไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวมันจะตกน้ำ